สวัสดีครับวันนี้ พรสินสวรรค์นะครับมา ท่องเที่ยวเชิงธรรมะ ทำบุญที่วัดพระแท่น บ้านแดงครับ ที่นี่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับโดยเฉพาะองค์หลวงปู่พิบูล ที่ มีความศักดิ์สิทธิ์มีความ ศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากครับ มีการพัฒนา นะครับโดยพระครูมัญจาภิรักษ์หรือ รองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านก็พัฒนาวัด ทางด้านวัตถุและ ทางด้าน จิตใจนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับเป็น คล้ายๆกับ เป็น อุทยาน ธรรมะนะครับ สวยงามครับ องค์พระพุทธรูปใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆครับ นี่ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดพระแท่นบ้านแดงด้วยนะครับนี่ครับ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่ง ว่าเป็นพุทธอุทยานนะครับ นั่นคือ องค์ หลวงปู่พิบูลนะครับ ที่วัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ วัดก็มีการพัฒนาไปเยอะนะครับ อุทยานพุทธอุทยานนะครับ มีสิ่ง ปลูกสร้างถาวรวัตถุ ที่บ่งบอกถึง ประวัติความเป็นมาของ พระพุทธศาสนานะครับพระองค์พุทธเจ้านะครับ ก็ กราบเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนนะครับ มีโอกาสก็แวะเวียนมากราบนมัสการ มา จำศีลฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับ กราบนมัสการ รูปหล่อจำลองของหลวงปู่พิบูลนะครับ ประวัติศาสตร์ ประวัติของท่านมียาวนานนะครับ เป็นที่เคารพเลื่อมใสของพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีและ ผู้ที่รู้จักอย่าง มากมายนะครับ ครับอย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มากราบนมัสการ รับศีลรับพร ที่วัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ